ก็คนมันเท่ครับ ชนะ สามศูนย์ สามแต้ม เล่นแบบสบายใจ นานแล้วนะ ที่เด็กผีไม่ได้ดูแมนยูแล้ว ไม่ต้องนั่งกัดเล็บ ไม่ต้องนั่งลุ้น ไม่ต้องนั่งเยี่ยวเหนียว <coughs> ขอโทษเสลด <coughs> นานแล้วนะ ที่เราไม่ต้องแบบมาปวดหัวช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ต้องมาแบบโวยวายว่าเฮ้ย จะโดนตีเสมอไหม ช่วง สิบห้า นาทีก่อนจะจบเกม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีของทีมเราในวันนี้ ใช่ไหม เห็นไหม เขายังแบบ พี่นิกเขายังแบบเห็นด้วยเลย ยังไง
ชนะไม่ได้ชนะแล้วเอิดใหญ่อะเราอะเออ
มันนานแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคยังไงเออ
เออให้ให้ผมหน่อย ให้ผมหน่อย
อ่ะได้ยังไงฝากช่วยเชียร์ทางนี้ด้วยนะ
สบายวันนี้ลิเวอร์พูลอ่ะ
โอเคโอเค
สามแต้มต้องมีวันเนี้ย
อืม
นี่
บิ๊กแมตช์อะดิ
โอ้โห
ไม่แต่การนาโชนี่มันเด็กเจ้าคิดเจ้าแค้นนะไอ้เด็กคนเนี้ย
เอาไปธรรมดา
จำข้ามมากี่เดือนนะ
โอ้โห ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะตั้งเออตั้งเออ
<laughs> วิ่งไปดีใจท่าเดียวกับคุณดุษ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว ไอ้สองตัวที่ไปนั่งข้างๆ ก็จำได้ด้วย เออ ก็นิดนึง
<laughs>
ก็นิดนึง ก็แบบ ก็เก็บมานาน วันนี้เราก็ทบต้นทบดอก ชนะไป สามศูนย์ สำหรับแมนยู โดยรวม เก้าสิบ นาที ถือว่าดี ไม่ดีเรื่องเดียวคือลิซานโดมาร์ติเนส เจ็บ ต้องไปดูหลังจบเกมจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน แต่เชื่อเลยว่ามันน่าจะหนัก แต่ก็ขอให้มันไม่หนักแล้วกัน พอลิซานโดกลับมาแล้วเกมรับของเรามันดีมากๆเลยนะ วันนี้แม็กควายก็ดี ฮอยลุนก็ยิงประตูฉลองวันเกิดได้ กานาโช โอเค รูปเกม เวลาจะเล่นร่วมกับเพื่อนอาจจะไม่ดี แต่พอได้จบสกอร์ ยิงเข้าสองประตูก็ถือว่าใช้ได้ สกอตแมคโทมิเน่ ตอนแรกไม่อยากให้มึงลงนะ แต่สรุปสุดท้ายมึงลงมาแล้วมึงแอสซิสต์ได้ ก็ ก็เยี่ยม ก็ยกนิ้วโป้งให้ อีกคนนึงที่ต้องพูดถึง
นิ้วโป้งนะนะเมื่อกี้นิ้วโป้งใช่ไหม
โป้ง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 
อ๋อโอเคโอเค
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยโป้งโป้งโป้งอ่า
โอเคนิ้วโป้งนิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง อืม
<laughs> โอเคโอเค
มาทักซะแล้ว ส่วนอีกคนนึงที่ต้องพูดถึงก็คือ อังเดโอนาน่า ครึ่งหลังอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่ามันก็มีจังหวะที่เพื่อนช่วยเอาไว้หมด แต่ครึ่งแรกโอนาน่าถือว่าทำได้ดี ถือว่ามีช็อตพุ่งเซฟ ช็อตพุ่งรับที่ไว้ใจได้ ก็ต้องชื่นชม วันไหนโอนาน่าแย่เราด่าเช็ด วันไหนมันดีเราก็ต้องชม ใช่ไหมบอส
ใช่ครับ
ใช่นะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหัวหน้า โอ้ยพูดถึงเกม
อ๋อ
โอ้ย สนุกสนานวันนี้อ่าเลียหัวกูซะแล้วไอ้บอส สนุกสนานเป็นไง เป็นไงวันนี้เอามึงปิดไฟกูทำไมอ่ะ
แล้วปิดไฟเขา
ปิดไฟทำไม โอ้คนกำลังอารมณ์ดีเลยกู
เฮ้ยจะครบสามนาทีแล้วเร็วเร็วลาคนดูลาคนดูลาคน้ดูลาคนดูดิ
เออโถ่เอ ย ไม่ลาแล้วไปเลยไปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ